รวมถึงรัฐบาลต้องทำงานตามนโยบายที่ได้หาเสียงไว้
ครับ ก็สวัสดี
ไม่
วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่
ประทะทางการเมือง และต้องทำงานอย่าง
ห้า พฤษภา
ชาวอิสราเอลชุมนุมรัฐบาลนอก
น่าจะใช่นะครับ ถ้าจำไม่ผิด อืม ครับ ก็มาทบทวนเรื่องราวเก่าๆนะครับ
เพื่อขับไล่นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูและคณะรัฐบาล
กับรถ ยุค
และสนับสนุนให้มีข้อตกลงปล่อยตัวประกันที่ถูกลักพาตัวไปตั้งแต่วันที่
เจ็ดศูนย์ อืม นะครับ
เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
มาทบทวนเรื่องราวเก่าๆนะครับ
ผู้ชุมนุมถือป้ายภาพใบหน้าของนายเนทันยาฮู
อันนี้ก็ เฟืองท้ายก็
และข้อความภาษา
ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ
เราตายเพราะความผิดของคุณเราขอ
นี่ ครับเฟืองท้ายเดิมเขานะครับ
บางป้ายมีข้อความว่าประเทศ
อันนี้ ไม่เหมาะสำหรับเกียร์ออโต้นะครับ ตอนนี้ใส่เกียร์ออโต้ไปแล้ว
มาร่วมชุมนุมเพื่อสนับสนุนมีข้อความว่าทันทีเพราะต้องการให้ตัวประกันทั้งหมดได้กลับบ้าน
นะครับ ก็ อืม นะครับ
รัฐบาลชุดนี้จะต้องตกงานผลงานอาจต้องยุติ
ไม่เหมาะสมสำหรับเกียร์ออโต้
ประเทศและประชาชนไม่ต้องการรัฐบาลและสมาชิกรัฐสภาชุดปัจจุบันโดยต้องการให้คนอื่นเข้ามาทำหน้าที่แทน
นะครับ ตอนนี้เราก็
ผู้ชุมนุมที่แบ่งแยก
มาทบทวนความรู้เก่าๆนะครับ
ว่า
สำหรับเครื่องฝาขาว
ต้องการ
ตัวนี้นะครับ ฝาขาวตัวนี้
ข่าวต้นชั่วโมงสำนักข่าวไทย
สมัยเรียนตั้งแต่สมัยเรียนปวชนะครับ ก็เป็นเครื่องฝึกหัดที่ ทั้งอึดทั้งทนนะทั้งเกียร์ออโต้ด้วยนะครับอึดถึกทน นะครับสำหรับเครื่องตัวนี้
วิสัชนา โรคลมแดดหรือฮีทสโตรกเป็นภาวะที่ร่างกายเผชิญความร้อนรุนแรง
นะฮะ
ไม่สามารถปรับสมดุลของร่างกายให้คืนภาวะปกติได้เร็ว
feeler gauge
ร่างกายสูงกว่าปกติ
นะครับ
สี่สิบ
อันนี้ก็
ห้า องศาเซลเซียส
เราเรียกว่าเบอร์สิบก็ ศูนย์จุด
เหงื่อไม่ออก
สองห้า มิลนะครับ
หมดแรงใจเต้น
นี่ใช้เบอร์ ศูนย์จุดสองห้า มิลกับศูนย์จุดสองศูนย์มิลนะครับ
อาเจียนเวียน
ไอ ดี ไอเสียจะไม่เท่ากันนะครับ
ร่างกาย ได้
จังหวะก็คือ นะครับ จังหวะเวลาเราเช็ควาล์วนะครับ ก็คือ
แอล ที เอ็ม เอฟ เอ็ม เก้า
เนี่ย ถ้ามันอยู่ในจังหวะนี้นะครับ เราดู อันนี้วาล์ว
สวรรค์
อันนี้วาล์วไอเสีย นะครับ เนี่ย ตัวนี้วาล์วไอเสียก็ดูสังเกตท่อไอเสียนะครับ เนี่ยท่อไอเสีย ไอเสีย ไอดี ไอเสีย ไอเสีย ไอดี ไอดี ไอเสีย นะครับ วาล์วมันตรงตัวไหนก็คือตัวนั้นแหละครับ ตัวนี้ก็ตัวแรกก็ ตัวนี้นะครับ
นครที
ก็เป็นวาล์วไอเสียนะครับ
คาราบาวศิลปิน
นี่วาล์วไอเสีย วาล์วไอเสีย แล้วก็วัดระยะห่าง ทีนี้ก็ เราต้องติดเครื่องให้ร้อนอีกทีนึงนะครับ ตัวนี้ก็วัดคร่าวๆไปก่อนก็ประมาณ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ยัดเข้าไปฟิตๆนะครับ อันนี้คือจังหวะ ดูจังหวะยังไงครับ จังหวะก็คือ อันนี้เขาเรียกว่าจังหวะ แลบแลบสี่ก็คือนี่ครับ ไอเสียกำลังปิด จะสนิทไอดีเริ่มจะกดนะครับ พอเราลิ้นไอดีเริ่มจะกด นะครับ ตอนนี้ดีเริ่มจะกดลงไป นะครับ ก็คือกดให้วาล์วลงไปนะไอเสียกำลังจะคลายก็คือคลายให้ไอเสียกำลังจะปิดนะครับไอเสียตัวนี้กำลังจะปิด นี่ก็คือจังหวะที่ overlap เขาเรียกว่า overlap นะครับก็คือ overlap ก็คือ ไอเสียปิดกำลังสนิทไอดีเริ่มเปิดนะครับเพราะว่าสูบหนึ่งกับสูบสี่มันขึ้นลูกสูบขึ้นพร้อมกันนะครับนี่ผมถอดน้องเทียนให้ดูนะครับ สูบหนึ่งจะขึ้นมาสูบ สูบหนึ่งกับสูบสี่ขึ้นมาด้วยกัน นะครับ อ่าตอนนี้สูบหนึ่งจะอยู่จังหวะอัดสุดแล้วก็จุดระเบิดก็อยู่ที่สูบหนึ่งนะครับจุดระเบิดปุ๊บ นะครับ พอสูบหนึ่งจุดระเบิดปุ๊บ เกิดแก๊สไอเสียนะครับ แก๊สไอเสียก็คือผลักให้หัวลูกสูบวิ่งลงมานะครับ สูบ สูบจะจุดระเบิดครั้งต่อไปก็คือสูบสาม นะครับสูบสามตัวนี้ก็อยู่ในจังหวะ จังหวะอะไรครับ สูบสามนะครับ สูบหนึ่งจังหวะอัดสุด สูบสามก็ดูในจังหวะ จังหวะดูดนะครับอยู่ในจังหวะดูดนะครับ อยู่จังหวะดูด คือ ที่เราไล่นะครับหนึ่งหนึ่งสามสี่สองก็คือจังหวะจุดระเบิดหนึ่งสามสี่สองมันจะจุดไล่ๆกันไปอย่างนี้นะครับหนึ่งสามสี่สองเนาะ จุดไล่ๆกันไปนะครับ จะหมุนให้ดูนะครับ นี่สูบหนึ่งอัดสุดนะครับ อ่าหนึ่งจุดระเบิดตุ้มก็คือ วาล์วด้านไอดีเสียนี่ด้านหลังของกระเดื่องจะหันใส่นะครับ แล้วก็จะหมุนไปนะครับหมุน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 ก็เหวี่ยงไปเนาะ หนึ่งอัดสุด หนึ่งแล้วก็ ตอนนี้ตัว overlap สองนะครับหนึ่งแล้วก็ไป overlap สองนะฮะ ตอนนี้สูบสามจะจุดระเบิดแล้วนะครับเนี่ยนะครับจังหวะนี้สูบสามก็จุดระเบิดนะครับ ก็จุดระเบิดไปปุ๊บ นะครับ สูบหนึ่งจะอยู่ในจังหวะที่คายนะครับเห็นไหมวาล์วไอเสียเริ่มคายแล้ว ก็สูบหนึ่งนะครับ ไอเสียเนี่ยอันนี้ด้านวาล์วไอเสียเริ่มกดแล้วนะครับกดตัวนี้ก็คือคายไอเสียออกไป นะครับ มันก็ทำงาน อย่างนี้แหละครับไปเรื่อยๆเป็นกลวัฏของมันไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ในสูบสามจุดระเบิดตึ้มสูบหนึ่งคายนะครับ สูบสี่ก็ ดูจังหวะดูดนะครับตอนนี้สูบสี่กำลังจะจุดระเบิดแล้วนะครับนะฮะดูจังหวะ นะครับ พอ นะครับดูดเข้าไปสุดแล้วไอเสียดูดเข้าไปตอนนี้ไอเสียไอเสียสูบสี่กำลังจะปิดเลยเห็นไหมฮะ นี่ครับไอเสียสูบสี่นะฮะกระเดื่องกำลังจะปิดนะครับเห็นไหมฮะ อ่าพอปิดปุ๊บอ่าจุดระเบิดตึ้มเลยนะครับนี่สูบสี่จุดระเบิดนะครับเนี่ยจังหวะเนี้ย วาล์วเขาก็จะปิดสนิทเลยไม่ให้อากาศรั่วนะครับพอจุดระเบิดปุ๊บเกิดไอแก๊สแล้วก็ผลักหัวลูกสูบลงไปอีก นะครับก็จะดันมา ดันมาสูบไหนครับทีนี้ แล้วก็ดันมาสูบสองนะครับ สูบสองจังหวะสามก็คายนะครับจังหวะสองก็จุดระเบิดแล้วเห็นไหมฮะ ตัวนี้หงายขึ้นมาปุ๊บจังหวะสามก็อยู่ในจังหวะคาย จังหวะคายก็จะเป็นจังหวะแหลบต่อไปนะครับ นะก็ก็แค่นี้ครับ แต่บางทีเรามาเรียนเราไม่ได้มาศึกษาอะไรลึกขนาดนั้นหรอกครับปวดหัว เนาะ ผมก็เรียนมางั้นแหละ ตามตำราเขาสอนมาก็เรียนมาแล้วก็ เพื่อ ได้รู้ที่มาที่ไปของเครื่องยนต์นะครับ พอมาใช้งานจริงก็แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ พูดตรงๆเลยนะครับเราก็ได้รู้ว่าดูดอัดระเบิดคายนะครับ สูบหนึ่งจุดระเบิดสูบสองอยู่จังหวะอะไรสูบสามอยู่จังหวะอะไรสูบสี่อยู่จังหวะอะไร สูบห้าสูบหกก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้คร่าวๆนะครับ คือ overhead ตัวเนี้ยนะครับ overhead ตัวเนี้ย มันมีข้อเสียคือหมุนหมุนเครื่องกลับไม่ได้นะ ถ้าเราหมุนกลับปุ๊บโซ่เขาจะดีดกลับนะครับเห็นไหม เนี่ยขัดเลยเห็นไหมฮะ โซ่เนี่ยรางตัวดันโซ่เขาจะดีดกลับขัดเลยหมุนเดินหน้าได้อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเขายังไม่ได้พัฒนาเนาะในสมัยก่อนเนี่ยครับคือโซ่เขาเนี่ยจะดันมาทางเดียวถ้าหมุนกลับปุ๊บเขาจะล็อกตัวเองเลย นะครับ เพราะนั้นเครื่องรุ่นนี้เราก็ต้องหมุนเดินหน้าได้อย่างเดียวนะครับ นะครับ องศาจุดระเบิดเนาะเนี่ย top dead center ของของของเขาก็คือ นะฮะเดี๋ยวนะ ตัวนี้เลยแล้วนะครับตัว T นะครับ T กับตรงนี้เกิดตรงกลางกับพอดีหัวลูกสูบสูบหนึ่งขึ้นสุดพอดี นะครับหนึ่งสูบสุด อ่าเราก็จะมา เสียบจานจ่ายกันนะครับทีนี้เดี๋ยว นะครับมันหมุนถอยหลังไม่ได้ต้องหมุนเดินหน้าอย่างเดียวเนาะ นะได้มารื้อฟื้นความจำกันอีกที ในเรื่องของ การประกอบเครื่องรุ่นเก่านะครับ ไม่มีอะไรเยอะครับแต่กว่าจะเป็นรุ่นใหม่ได้ก็ผ่านรุ่นเก่านี้แหละมา ก่อนนะครับ สมัยเรียนปวชก็ คาดหวังไว้เยอะครับ คือผมทำงานเป็นที่อู่ก่อนแล้วนะครับถึงได้ไปเรียน พอไปเรียนแล้วก็ คาดหวังว่าเยอะว่าครูจะสอนอะไรอาจารย์จะสอนอะไรให้เยอะปรากฏว่า กลับต้องไป สอนครูแทน เพราะเขาวิชาการอย่างเดียวเขาไม่ได้เน้นปฏิบัติเนาะ สำหรับใครที่คาดหวังไปก็ อาจจะไม่ได้อะไรเยอะนะครับ ไว้สำหรับ เขียนหนังสืออ่านหรือบางท่านก็เป็นด็อกเตอร์เป็น ระดับปรมาจารย์ก็เขียนหนังสือก็ ในร้านซีเอ็ดร้านอะไรหลายๆอย่างผมก็ไปอ่านนะปรากฏว่าอ่านไม่ได้หรอกครับเขาเขียนเขาก็ เขาก็แพ็คไว้อย่างดีนะครับเล่มละห้าร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อยอย่างเงี้ย ผมก็ไม่มีปัญญาซื้ออ่านนะสมัยนั้นก็อาศัยว่า วันหยุดไปนั่งห้องสมุดแล้วก็อ่านเท่าที่เขาให้อ่านนะครับ แต่ถ้าจะให้ซื้อมาเล่มละห้าร้อยมาผมว่ามันน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงนะ มีมีด็อกเตอร์อาจารย์บางท่านนะครับ ทำพยานิพนธ์เขียนไว้ห้าร้อยหน้าอย่างเงี้ย นะครับ ได้ชาร์จลูกเดียวเนี่ยอธิบายตั้งแต่ขดลวด นะครับ เนี่ยฮะ อธิบาย เนี่ย อืม อธิบายไม่ได้ตั้งแต่ขดลวด เหนือขดลวดใต้เนี่ยนะครับวิ่งขดลวดสเตเตอร์วิ่งตัดกัน เกิดมีทุ่นอเมเจอร์วิ่งผ่านเนาะ ขับด้วยสายพาน วิ่งผ่านกันออกมา เป็นกระแสสลับแล้วมาผ่านตัวไดโอดนะฮะ ผ่านตัวไดโอดในแผงไดโอดในเนี้ยนะครับ อืมแล้วก็ผ่านมา กองกระแสมาเป็นกระแสตรง แล้วก็มาชาร์จเข้าแบตเตอรี่ ที่จริง ตามหลักวิชาการแล้วอธิบายเยอะมากนะครับเขียนแล้วก็ ไม่รู้นะผม ไม่อ่านนะนะครับ อาจจะเป็นคนหัวดื้อสักหน่อยเลยไม่อยากอ่านในตรงนั้นเนาะ เพราะว่ามัน มัน มันเขียนด้วยวิชาการแล้วก็เนื้อหาสาระนะตอนที่ผมเรียนอยู่ผมเข้าใจเลยนะครับ ผมอยากจะอธิบายสั้นๆแล้วก็ คนที่ไม่รู้เรื่องก็เข้าใจได้นะครับ นะอันนี้ผมก็มาทบทวนความรู้เก่าๆนะครับ พอเรา ได้จังหวะสูบหนึ่งนะครับลูกสูบอัดสุดนะครับ เราก็มาเสียบจานจ่ายนะครับจานจ่ายเนี่ยเราเฟืองตัวนี้มันดึงขึ้นได้ครับแล้วก็เสียบให้ตรงมันจะหันหัวโรเตอร์เนี่ยนะครับเราเสียบลงไป นะครับ ปึ๊บ นะครับ เนี่ย เขาก็ให้เขาเขาก็ต้องหันไปสูบหนึ่งนะครับ สูบหนึ่ง นะครับหรือถ้าเราจังหวะ อันนี้แลบสี่นะครับสูบหนึ่งอัดสุดนะครับ อ้าว นะครับ เอามั่วแล้วเราเดี๋ยวนะครับอีกอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่ามากันนี้มันตรงอันนี้ต้องต้องอีกรอบหนึ่งนะอ่าอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งพลวัตนะครับ อันนี้มันเป็น <laughs> เป็นสูบหนึ่งอัดสูบแลบหนึ่งนะครับไม่ใช่แลบสี่ อ่ะไปไปแลบสี่นะครับแลบสี่หนึ่งอัดสุดแป๊บนึง คือเราเสียบสูบไหนมันก็ติดนะครับถ้าคุณรู้จังหวะนะครับเสียบสูบสองก็ติดสูบสามก็ติดนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นสูบหนึ่งตลอดนะครับเสียบสูบไหนก็ติดนะครับ มันขึ้นอยู่ที่ว่าเราต้องเรียงลำดับถ้าหนึ่งก็ถ้าสามก็สามสี่สองหนึ่งอะไรเงี้ยครับ ก็ไล่มามันก็ติดเหมือนเดิมครับ นะ นี่คืออาจารย์เขาสอนมาก็มีแต่หนึ่งสาม หนึ่งสามสี่สองหนึ่งห้าสามหกสองสี่อะไรเขาไล่กันนะที่จริงแล้วเนี่ย ผมไปเรียนที่โรงเรียนผมก็คาดหวังว่าได้เยอะๆนะผมไปก็หมุนผมก็เสียบสูบไหนมันก็ติดนะเนาะสมัยก่อนใช้เครื่อง เอ สิบสอง ด้วยแล้วก็เครื่องเบนซ์ตัวนี้ด้วยแล้วก็ เครื่องเบนซ์ตัวนี้ทำง่าย เอ สิบสอง กับ สาม เค สี่ เค อะไรเงี้ยสมัยที่ผมเรียน ไอ้นั่นจะยาก ไอ้ เอ สิบสอง นี่ไม่มี mark ไม่มีอะไรให้ดูเท่าเนาะมันมันก็นี่แหละนะครับ อืมนะ นะอันนี้คือแลบหนึ่งนะ แลบหนึ่งแลบหนึ่งนะครับก็คือ มันโยกได้ทั้งคู่นะครับโยกได้ทั้งคู่นะฮะ แลบสี่ไอเซียเป็นหนึ่งไอดีเริ่มเปิดนะแลบสี่เนาะ อธิบายนิดนึงเนี่ยทีนี้
ไปเหมือนวัยโกหกเลยเหมือนเล่นลิเกนะ
อืม
เรามีความสุขนะครับฟังอะไรทุกสิ่งทุกอย่างคือ ไปได้อย่างรวดเร็วอ่อน ครับเราเปิดช่วงที่สามของเราด้วยเสียงของ
อืม นี่ครับมันก็เป็นอย่างนี้นะครับผมว่านะเนี่ย นะครับสูบหนึ่งนะครับแล้วก็มาครอบปุ๊บ เอ่ออันนี้เขาจะมีบ่านะครับในฝาจำจ่ายรุ่นเก่าๆก็จะมีบ่าว่าเออมันล็อกตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยนะครับล็อกตรงนี้ก็จะเข้าบ่า ปึ๊บสูบหนึ่งแล้วก็กลึบอ่า
นะครับและในช่วงนี้นะครับน้องแบงค์
ไม่ใช่นะครับก็ต้องหันมาทางนี้เออเนี่ยนะฮะเข้าแล้ว แล้วก็ล็อก กล็อบนะครับอันนี้ก็คือสูบหนึ่ง ต่อไปเขาจะหมุนมาสูบสามอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งอยู่ตรงนี้สามตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแกะฝาออกนะ เออ อ่าเห็นไหมโรเตอร์ สูบหนึ่งหันมาทางตรงนี้นะครับฝาครอบเมื่อกี้แล้วก็ต่อไปก็สามแล้วก็จุดระเบิดมาตรงนี้นะครับสูบหนึ่งหันจมมาตรงนี้ปุ๊บ หน้าทองขาวก็ เห็นไหมฮะหน้าทองขาว นี่นะฮะหลังหน้าทองขาวนี้จะเปิดเห็นไหมครับ ไม่รู้ว่า ช่างเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาคง ไม่ไม่นี่กับหน้าทองขาวทุกวันนี้ไม่น่าจะรู้ ถอดถอดขั้วแบตยังคุณเจ้านาย เออ ระวังเด้อยิ่งยิ่งยิ่งอากาศมันร้อนอยู่ อืมเชื่อมนะครับมีการดัดแปลงตลอดงานของเรา
จดเบอร์ไว้ก่อนนะ
ที่จริงเชื่อมข้างนอกก็ได้ไม่ต้องเอาเครื่องข้างในหรอกกิมลกจับเอา นะครับเนี่ย หน้าทองขาวเปิดนะครับ ตัวนี้คอนเดนเซอร์นะครับหน้าทองขาวนี้เราก็ประมาณสักยี่สิบสองมิลยี่สิบห้ามิลนะครับตั้งไว้เนาะ
ครับ
นะฮะ
คุณยายออส
คงจะต้องไม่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 มาอธิบายถึงว่าหน้าทองขาวสึกด้านไหน คอนเดนเซอร์เป็นยังไงนะครับคงจะไม่ลึกขนาดนั้นนะครับ อันนี้ไว้เป็นความรู้ของช่างทุกวันนี้คงคงคงไม่มีใครสนใจแล้วล่ะ นะครับในตรงนี้
อาจารย์
เออ อันนี้สิ่งที่ผมเห็นนะครับอืมเป็นประมาณนี้
แล้ว
อืมเดี๋ยวผม
นะครับ
ต้องขัดหน้าทองขาวแล้วไปตั้งคอนเดนเซอร์ตัวนี้ก็คือตัวเก็บประจุนะครับ เวลาหน้าทองขาวแตะกันปุ๊บ นะครับตัวเก็บก็จะมาเก็บประจุเข้าตัวนี้นะครับเวลาหน้าทองขาวจากปุ๊บมันก็กระตุกปุ๊บไฟก็จะกระโดดมาของโรเตอร์โรเตอร์ก็กระโดดมานี่ครับเขี้ยวเนี่ย แต่ละสูบเนี่ยครับ หนึ่งห้าสาม หนึ่งสามสี่สองอะไรเงี้ย นะครับก็จะไปจุดระเบิดปึ้งนะครับ มันก็เกิดความล่าช้าจากตรงนี้แหละครับรุ่นเก่า นะครับขณะที่มันเดินไปเนี่ยสายไฟเอ่ยสายคอยเอ่ยนะรุ่นใหม่ก็จึงเป็น direct coil ยิงตัวใครตัวมัน เออ นี่นะครับ ทบทวนความรู้เก่าๆนะครับ ผมก็ไม่อยากจะอธิบายมากหรอกความรู้เก่าๆเพราะว่า ไปเรียนก็ไปเถียงกับอาจารย์มาเยอะจนอาจารย์ บอกว่ามัน มัน <laughs> ไม่ให้เรียนแล้วครับอาจารย์ที่โรงเรียนเนี่ยเขาไม่อยากให้เรียนเลย นะครับในในในวิชาลง shop เนี่ยครับ ลง shop เนี่ยเขา เขาปล่อยให้ผมสอนเพื่อนเลยเออ ผมก็ว่ามันจะ เกินหน้าที่หรือเปล่านะครับในเรื่องในเรื่องของเครื่องยนต์พวกนี้นะครับ เออ เนี่ย ที่จริงแล้ว พอมาถึงหลักๆทุกวันนี้แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับมันเป็นเทคโนโลยีรุ่นใหม่เสียบเครื่องสแกนเข้าไปอ่านนู่นนี่นั่น สแกนเข้าไปนะครับลูกค้า ยิ่งมาสมัยโซเชียลเนี่ยนะครับ ผู้ใช้รถก็ทำเองก็เป็น เนาะ ทำเองเป็นแล้วก็ เปิด YouTube อะไรดูก็ทำเองเป็นไม่ต้องมาดูดอัดระเบิดคายไม่ต้องมาตั้งหน้าทองขาวไม่ต้องมาดูว่า เออคอนเดนเซอร์นี่จะใช้เบอร์อะไรนะ ศูนย์จุดสองห้า ไมโครฟารัด ศูนย์จุดสองสอง ไมโครฟารัดอะไรเงี้ย ให้มันเปลืองสมองนะครับไม่ต้องมาคิดเลยไม่ต้องมาหมุนดูดอัดระเบิดคายด้วย นะครับฝาสูบเปิดไปส่งโยงกลึงปุ๊บ จบ ครับเอามาหลับหูหลับตาปิดขันน็อต จบไม่เหมือนสมัยก่อนต้องมานั่งบดวาล์ว มานั่งบดวาล์วเองทำนู่นทำนี่เอง กว่าจะได้จบงานเนาะเออ อืมอันนี้ก็มีการ modify เอ่อ ก้นอ่าง มันติดกับกันโคลงนะครับ นี่กำลัง modify ไม่ให้มันติดเนาะ ให้มันติดกันโคลง เออ เนี่ยครับงานวันนี้วันอาทิตย์ก็มันเพิ่งจะเปิดงานมาเนาะเดี๋ยวมีงานใหม่เข้ามาก็เรียกงานเก่าออกให้หมด ครับคันนี้ก็ ไม่รั่วไม่ซึมแล้ว เนาะเอาใจยากจริงๆไอ้ตรงมันรั่วเนี่ย นะครับไม่รั่วไม่ซึมแล้วตามอายุการใช้งานเนาะ หัวฉีดอาจจะมีหยด เค เจ็ด อาจจะมีชำรุดมั่ง เออตามภาษา นะครับ สามร้อย อี เดิมๆนะครับ อันนี้ก็วางสุดท้ายก็จบที่ J นะครับ เพราะว่าไอ้นู่นเสียไอ้นี่เสีย เยอะเหลือเกิน ทั้งสวิตช์แอร์ทั้งเรือนไม้เริ่มจะเสียตามๆกันไปแล้วครับ ไหนๆก็ดัดแปลงและวาง J ไปเลยจบๆเผื่อท่านใดสนใจอยากจะเอาไปใช้นะครับจองเลยคันนี้ ทำสีให้ใหม่ทั้งคันวางเครื่องลงไปใหม่ สามพัน หลังติดเบาะ นะครับสามหกสองสี่ ซี สองสองศูนย์คันนี้ นะครับ โอ้ยาวมากคลิปนี้ ก็ ขอบคุณครับ เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับ